จเจริญพรทานทั้งหลายเมื่อนี้พระอาจารย์มีแนวดีมาฝากมาตอนเอื่นว่านําเอาคาถาดีๆมาฝากมาตอนทานทั้งหลายเป็นคาทาที่เศรษฐีทั้งหลาย,นค,าาลายคนลาคนรวยทั้งหลายเพิ่นใส่กันใส่มาตั้งแต่ดนแต่น่านตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าของเฮาเนื่องจากว่าเป็นคาทาที่พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกแกหญาติโยมผูดที่เข้าไปสักกาบูชาเข้าไปฟัง่งทม นอกจากพระพุทธเจ้าเพิ่นสร้างเพิ่นสอนธรรมะที่จกไปเบื้องหน้าก็คือบ่าวาจะเป็นศาสตร์นาหรือการบำเพ็ญบุญแล้วพระพุทธองค์เพิ่นยั่งส่งสอนให้เข้าทั้งหลายหูจักการใส่ชีวิตในปัจจุบันบ่าวาจะเป็นการดำเนินชีวิตการดำเนินธุรกิจต่างๆเมื้อนี้หัวใจเศรษฐีหรือวาา่าคาทาที่พระอาจารย์สีหนำมาเา้ามาวาให้ยา,าิให้โยมเข้าฟังมีอันใดแนก็นลองฟังนํำกัน ค่าท้าหัวใจเศรษฐีนี่มีทั้งมดสีคำหนึ่งแมนอุสองอาสามกาสะสี่สคำนี่มีหย่อมาจากสีประโยคใหญ่ๆคืออันที่หนึ่งอุอุนี่ห่อมาจากคำว่าอุทธานะสัมปทาแปลเป็นความล่าของเห่านั่นก็คือหูจักอุตสาหพญยา,ยามขยันมันเพียนในการประกอบอาศีพของตนเอง เซนตอย่างถ้าเป็นคนข,า,ขายก็สอกหาวีซ่าความหูหาทักษะดีๆมากประกอบในการขาการขายบาะว่าจะเป็นการฝึกวิธีการเจาะฮาการตลาดลูกค้าวิธีการขยายตลาดไปสู่ภาคผืนอื่นบอนอื่นกด็ดีนี่คือการมั่นเพียรในการศึกษาหาความหูและกการมั่นประกอบสิ่งที่มันดีมันงามบอพิษศีลธรรมอันที่สอง อ่าอาคณา,าสัมปทาแปลเป็นความเล่าข้องเฮานั่นก็นคือนอกจากมันขยันหาแล้วอุตสาหพยาญยามแล้วต้องมีระเบียบวินัยในการหักษาบอกว่าจะเป็นเงื่อนค่ำทรัพสมบัติสิ่งของต่างๆต,ต,ต,ต้องมีการหักษาให้เป็นระบบระเบียบบอกว่าจะเป็นยกนี่ถ้าเป็นเงื่อนเป็นค่ำกับฝากธนาคารรวมไปถึงการถามีทรัพย์สินต่างๆก็ต้องมีการจัดแจงให้มันเป็นระเบียบเหียบห้อย มันหักษาหักษาแนวดบอกว่าจะเป็นการลดไล่จ่ายเพิ่มไล่หับเห็ดแนวดายฮมันไล่หับของฮอร์นคงทีที่สุดเสถียรภาพทางการเงินของฮอมันคงทีที่สุดนี่คือการหักษาอันที่สก็คือกะกะนิยมมาจากกัญยาณมิตากัญยาณมิตานี่แปลว่าการขบคนบอกว่าจะเป็นคบใน อาศิบการงานคบในหมู่เพื่อนที่ใส่ชีวิตในสังคมเดียวกันคบหมู่คบเพื่อนคบพี่คบน้องก็ต้องมีการเลือกคบสําคัญที่สุดขอนี่นอกจากว่าเข้าไปหามาแล้วสอกหามาแล้วมีความอุตสหาหพยายามขยันมันเพียรที่สุดและการมีการเก็บหักษาดีที่สุดแต่ส่วนใหญ่แล้วคนเท่านี่มักเพ่มักพังย่อนโมย่อนเพื่อนก็มีหลายพราะว่าบางคนสมมุติยกตัวอย่ยางก็คือบางคน ขยันมันเพียนดีหักษาดีฝากธนาคารหูจักหักษาเงินหักษาคำแต่่ะเผอิญคบโมคบเผื่อนส่วนแต่เขาห่านเหล่าห่านเบียไป,โโไปทีอะโคจรไปทีอบบยมุกทั้งหลายเล่นการพานันบางเถื่อกับเสียไปเสียทรัพย์เสียศีลเ,เสียคนไปพอมเพราะฉะนั้นแล้วการเลือกคบคนนี่จึงเป็นจุดที่สําคัญอาจ,จเป็นจุดเปลี่ยนแน่ก็ได้ดังนั้นการที่พวกเข้าเราทานทั้งหลายนี่กําลัง มุงมันสางเนื้อสางโตอยู่ในปัจจุบันก็ต้องมีการเลือกคบคนคือกันถามว่า,าเลือกคบคนถาเป็นไปได้ในวัยเฮียนก็เลือกคบคนที่เฮียนเก่งๆศึกษาหาความหูหาวิธีทางจากเขาเหล่านั้นเพื่อเฮ็ดให้ตนเองมีความพัฒนาขึ้นถามว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานข่าขายสมาคมกับคนนั้นคนนี้ก็ต้องเลือกคบคนที่มีระเบียบวินัยในการหูจักสร้างเนื้อสร้างโตหูจัก พัฒนาตนเองในสาขาอาชีพนันน้นๆถามว่าเก็บหากษาเงินค้ำก็ต้องเฮี้ยนหูจากนักปาาอาจารย์จากผู้ที่เพิ่นประสบผลสําเร็จมาก,ก่อนเลือกคบสิ่งที่มันดีแล้วเขาก็จะได้ดีไปนําอันที่4ีสะสะหย่อมาจากสัมมาสิวิตาสัมมาสีวิตานี่คือการดําเนินสีวิตของเ้านี่ให้มั่นถืกตามขั้นรองคองทรรมให้ถือตามระเบียบกฎหมายบ้านเมืองพยายามที่สุด รวมไปถึงการทีเห่าทั้งหลายต้องดำเนินชีวิตให้มันสมรรถะนั่นก็คือหูจักประมาณในตนเองบอกว่าจะเป็นการสั่งไล่หับมาแล้วต้องหูจักการกักเก็บตูนไล่จ่ายของเจ้าของสิ่งใดที่มันจำเป็นสิ่งใดที่บ่จำเป็นหูจักในการตัดและก็หูจักในการเก็บหกักษาไว สิ่งใดควานตัดออกบอกว่าจะเป็นร่ายใจที่มั่นสุรุ่ยสุร่ายเกินไปสิ่งใดที่มั่นเกินโตเกินไปอันนี้ก็ควานตัดออกดังนั้นแล้วฆาทาสีขออุอากะสะนี่เป็นหัวใจเศรษฐีที่พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกเพิ่นสัง่งเพิ่นสอนให้นำไปใส่ในชีวิตเพราะว่าเป็นธรรมที่เห็นผลทันตาในปัจจุบันบุคคลใดที่จะเลื่อนเอาไปใส่อยู่ตลอดเวลา มีวิในใัยในการใส่การจ่ายมีวในใันในการเก็บหกักษาร่วมไปถึงมีวในใันในการขบคนและการมีวในใันในการขยันมันเพียรบุคคลน,นั่นหับห้องว่าจะเลื่อนขึ้นแน่นอนถึงขันทิบบ่่วยเป็นเศรษฐีแต่ก็หับห้องได้ว่าบดจนบดถูกแน่นอนคาถาเสฐีมื้มนีมาฝากมาตอนญยาิโยมสำนีขอจเจริญพร